เห็นเห็นเห็นอ๋อผู้ปลาบุญเงียงคอมาเบิ่งแล้วพี่น้องเลยบ่ได้บ่ได้ตัวเด่นงานนี่นี่ตัวชิดเจ็บแอวพี่น้องเอ้ยไปเตะบานเจ็บแอว
โดยโดย อ่าไว้นี่ก่อนบ่ตัวซิดไว้นี่ก่อนเนาะ
เอาไว้หันแหละไว้หันก่อน
นี่ก่อนเนาะ
โดย
นี่เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นนั่งนะ
อึบมาน้อยเดียวน้อยกับน้อยอะไรรอ
จักสิเฮ็ดแนวใดขะน้อยก็คือนำลานอยู่หักแต่ว่า คือเว้านั่นแหละเนาะ
โดย
หลายพี่หลายน้องขะน้อยก็บ่ได้ติสินนินทาทางพุ่นทางพี่
โดย
อิงตามใจร้านสิเลิกบ่อนอยู่แต่ร้านเลิกบ่อนอยู่ได้สำนั่นแล้วก็ขะน้อยก็ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ก็ขะน้อยก็บ่ว่าแนวใดดอก
อายุเราเลือกบัดนี้มีเราให้เรามีสิทธิ์เลือกเดี๋ยวเราก็เลือกไปอยู่พุ่น
โดย โดย
ก็ตามใจเราหั่นแหละ
ตาม ตามใจร้าน
เพราะว่าอยู่นี่ก็เป็นภัยภัยก็อยู่บ่ได้นะเปรียบเทียบแต่ที่ผ่าน
อืม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อเนาะวันนี้ก็มาหอดเฮือนป้าบุญโอ้หลายมื้อหลายหลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องเลย
โดย
ฮ่าบ่ได้มาเฮือนป้าบุญเนาะสบายดีเด้อตุซิเด้อ
โดยสวัสดี
โดยสบายดีสบายดี
กำลังประกอบปืน
โดย
เอาแล้วสิยิง
เออเออนี่ ต้องนั่นไหน
ใจบาปตัวเด่นพี่น้องเอ้ยขากล้องอะไร
โดย สบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีพี่น้อง
โดยฝนตกแห้งอีดีเนาะ
โดยแต่กันนี่ก็ยังบริยุทธ์ได้นี่ยังคึมอยู่นี่นะ
โดย เพราะว่า
ทางกับรถนะบ่ถามถึงเลยรถค่อยนะถือว่าซื้อมานี่แบบ
แม่ คน
ลุยอีหลี
ลุยบ่ต
ลุยแต่อีตนเด้
เนาะ
ว่ายังบ่ฮอดปีนี่รถถือว่าไปหลายเติบเลย
อ๋อ
รถนะ
โดยอันนี้ตั้งแต่เข้าไปอันน่ะแจ้งเขาไว้เมื่อนั้นก็ยังบ่ได้เข้าไปมันบ่
ยังไม่ได้เข้าไปกวดเบิ่งเลย
นะ ยังบ่ทันได้เข้าไปเนาะคือว่าแต่ฝนบ่ทันได้เซาจักเทื่อเนาะ
โดยโดย
ให้ฝนเซาก่อนเฮามื้อนี้เฮาก็มาอยู่ที่เฮือนป้าบุญพี่น้องเลย
โดย โดย
นี่และนี่ได้แบกเข้าอันมาไว้ในในรถเลยเพราะว่าฝนแห้งมาก็คือว่าแหละสินั่งสิเซาก็ยากเฮือนซานเพิ่นก็ได้คือยังเห็นนี่แหละอันน่ะฝนพระฝนดินมันก็เปียกเปียเนาะ
โดย
ต้องอันนั้นโอเคพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวเฮาสิลงไปโยงเขาแล้วสิฝากโทรศัพท์ให้ตู้เซ็ต
ให้ตู้เด่นเป็นพระเอกมือนี่พี่น้องเพราะว่าตู้ซิดน่ะหนึ่งมาน่ะเจ็บแอวไปเตะบานวานนี่เจ็บแอว
เลย เลย เลย
สองมากะยันบ่แพ้กระเป๋าเขา
<laughs> โอเคเนาะ
ต้องตู้เด่น
โดยบ่ยากบ่มีปัญหานะครับโดย
มือนี่ ตู้เด่นจัดการคอยถือกล้องให้ตู้เด่นพี่น้องเลยนะ
โดยได้ได้ได้โอเคตัวเอ้ยไปเอาเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ในเฮือนป้าบุญพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> อ๋อเปียกนั่นแท้นั่นตัว
ทางนี่บ่
เออ สุดยอดเลยเนาะ
ทางยาง
อย่างยัง
ยางขี้ตม
จับไปแล้ว โอเค โอเค
โอเคอีกเลย
ตั้งแต่น่ะพ่อพระอาจารย์นี่โอเคดูเลยชน
<laughs>
เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษเก่งเนาะ
เพิ่นพาเว้าภาษาอังกฤษเนาะ
เฮ้ยเอาลงนี่ก็ได้เนาะ
แล้วแต่เจ้าจัดการ เฮ้ยเฮ้ยแล้วแต่เราเด้อ
นะ
แล้วแต่รถ
แล้วแต่เนาะขึ้นมานี่ก่อน
แม่นคะแนนจะเฮ็ดให้รถหักกับพ่อตุ
โดย เก็บโอเคอีกได้ไหม
เอาเดี๋ยวค่อยสิเช็ดทำความสะอาดเองดอกไม่ยากดอกเจ้าแห้งเปื้อน อ๋อหนึ่งกระสอบพี่น้องเลยเนาะ ตึ๊บ โอเค โอเคอีกแล้วค่อยก็ได้ ค่อยล็อกรถก่อนเด้อ
โอเค
เอาพี่น้องเอ้ยไป
คันเรามาช่วงฝนนี่บ่เนาะบ่ได้เว้าเนาะ
ปิดหน้าไปดูฮะ ปิดหน้าไปดู สิไว้ถ่ายรูปเอานี่
เห็นบ่
อ๋อเห็นเห็นเห็น
โดยโดย
อ๋อผู้ปลาบุญเงียงคอมาเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่ได้ตัวเด่นงานนี่นี่ ตัวสิเจ็บแอวพี่น้องเอ้ยไปเตะบานเจ็บแอว
ไว้นี่ก่อนบ่ตัวซิดไว้นี่ก่อนเนาะ
เอาไว้หันแหละไว้หันก่อน
ไว้นี่ก่อนเนาะ
โดย
นี่เนาะ
เดี๋ยวคนนั่งนั่น
โดยโดย
อึบมาให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นนำ
หนึ่งกระสอบ โดย
อ่า สำบายดีป้าบุญ
สบายดี
โดย
เฮ็ดหยังบ่ถูกเลยบาทนี้
มาคอยจับให้
อันน่ะมอดโทรศัพท์ก่อนเด้อ
หมดได้เลย
อ่า
มากันเด้อมากันเด้อ
สบายดีเด้อป้าบุญเด้อี
ด
ดีใจอยู่บ่
ดีใจที่สุดขอบคุณเด้อ สิเอ้ยเพิ่นอยู่ดีมีแหงตู้เด่นก็คือกันเพิ่นอยู่ดีมีแหงหมดทุกผู้ทุกคนเด้อได้เป็นองค์โพใหม่เพื่อแก่บ้านแก่เมืองสาธุ
โดย <laughs> โดย
เป็นผู้ใหญ่ใจบุญ
สาธุเพิ่นอยู่ดีมีแหง
จากต่างประเทศเด้อเป็นแม่
โดยเพิ่นสุขกายสบายใจเด้อย่าแม่เอ้ยที่เพิ่นใจดีใจกว้าง
โดย
เออเพิ่นผู้ได้เป็นสะพานบุญและผู้ข้าก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแหงหมดคู่ผู้คู่คนเนาะนับตั้งแต่พระอาจารย์ขึ้นมาหา
โดย
เออประเทศไทยประเทศลาวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ตั้งนอกประเทศก็คือกันขอให้เพิ่นสุขกายสุขใจสา
สาธุ
สาธุเนาะอ่า
พี่น้องไงเนาะ
โดย
หนึ่งกระสอบ ได้จากมื้อ
ก็สิได้หลายเติบหลายมือเติบ
เดือนหนึ่งได้บ่
ได้ดอกแต่ตู้สิ้นอามาเฮอนะก็ยังอยู่เลยยัง
จักว่า เกือบได้ฮอดสองเดือนพุ่นจักอันนี้
ได้อยู่
คิดว่าได้
โดย เนาะ เดือนปลาย
เดือนปลายเดือนครึ่งเนาะ
ตีให้เลยเนาะโดยเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งประมาณนี้แหละพี่น้อง
ตีให้เลย
ดีใจคือกันพี่น้องเลยเนาะ
เนาะ
ดีใจคือกัน เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิแปลงอันนี้น้ำเอามาไว้ให้เฮากินบ่อน
โดย อันมาอันนี้มาโบนี่ก็เอาไว้ให้เพิ่นได้ สองอย่างนี่เอาไว้ให้เพิ่น
นี่
อ่าฮะ
ตั้งตั้งไว้นี่มันจะเห็นกันใกล้พี่น้อง
โดย
อ่า
อ่า
เนาะ
โดย
ถึงแล้วบัดนี้เนาะตัวเดินเนาะ
แม่นถึงแล้วถึงแล้ว
อ่าพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวมา อ่านั่งลิ้นกับ ป้าบุญก่อนมื้อนี้ กุ้มเดือนครึ่งเนาะ
โดย
ข้าวห่อมาให้เช้าหาโล ถือว่าถือว่าครึ่งกระสอบตัวนี้นะพี่น้อง
โดย
คือว่ากุ้มลายมือแท้บ่ได้ไปประหยัดกินบ่
กับบ่ได้ประหยัดแล้วก็มาตอนเช้าน่ะก็
กินอิ่มอยู่แหละว่า
กินอิ่มอยู่
ยันว่ากินแบบพากันประหยัดอยู่ประหยัดกินเนาะก็กินให้มันอิ่มเราได้
มามาแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงบ่ได้มาอีกบ่
มามื้อเช้าถ้วยมื้อแลงถ้วยก็
เออมื้อละถ้วยมื้อละสองถ้วยเนาะ
ถ้วยยางเฮาน่ะบ่
แม่นแหละ
จะคนกิน
เนี่ย บางเทื่อกะคันลูกมานี่นี่เนี่ยเพิ่นมาแต่บ้านอันนั้นมาเมื่อวานนี้เด้
อื
มาจอบแม่แม่ไปไปซักยาเนาะเจ็บเส้นนี่
โดย
มาจอบแม่ได้ยินข่าวว่าแม่เจ็บเส้นแล้วมาแต่บ้านอัน
ลูกหักบ่อน
ลูกขี้นี่แหละ
อันนี้นี่บ่ผู้นี้บ่
ลูกลอยขนอง
ลูกหล่า
โดย
อืม
น้องของนางดำผู้นางดำโดย
อันนี้ได้ ข่อยเลยว่านางดำเป็นลูกหล่าบ่แม่นเนาะ
เนาะ
ลูกหลา
บ่นี่ก็มีครอบครัวหรือบ่
เพิ่นเมื่อบ้านโพเพิ่น
อยู่น้ำผัว
โพ
โดย
เพิ่นเที่ยวมาหาแม่อยู่
ตอนเช้าถ้วยหนึงตอนแลงถ้วยหนึง
โดย ลูกมาในนี่ก็ถ้วยครึ่ง
เฮือนข่อยนะ เต็มหม้อหุงข้าว พี่น้อง
โดย
หลายคน
เพื่อกรรมกรอันเพื่ออันพนักงานพร้อมพนักงานสีขาว
มันหลายคนเลย
แต่แกถือว่าป้าบุญนี่กะ ถือว่ากินน้อยน้อยอยู่ได้นี่
โดย
อันมื้อละถ้วยนี่ กินให้อิ่มเด้อเพิ่นฝากมาบอกเด้อ
โอ้ยก็อิ่ม
<laughs> มื้อละถ้วยนี่ ได้บ่เฮาบ่ข้าวสารได้แม่
ก็ข้าวสารมา
บ่ป้าบุญ
มันบ่แม่นข้าวเจ้าได้เนาะ
แม่นมันบ่แม่นข้าวเจ้าเด้
ถ้วยอันนั้นเด้ถ้วยอันแบบหับตะแกรงแบบหนึ่งเด้เขาน้อยอย่าเอาให้เบิ่งอยู่
ถ้วยใหญ่อยู่บ่
ใหญ่เด้อ
กินเด้ออย่าประหยัด
เนาะ
ข้าวน้ำกินให้
อยู่กับสามสี่คนพุ่นเนาะโดยโอ้
ของว่ามันเลอะแล้วอุ่นต่อ
ข่อยแต่ว่าข่อยมายังอันนี้มื้อนี้ฮู้อยู่บ่ว่าสิเอาข้าวมาให้
กะ โทรบอกว่าเพิ่นสิเอาเข้ามาเฮ้อกะ
เออ เอ้ยข่อยลง
บ่บ่
โอ้ยข่อยโทรมาบอกเมื่อเช้านี่พี่น้อง
โอ้
โทร
อันตอนเฮาเว้าอันนี้เนาะ
อันนั้นก็ดีใจท่า
โอ้ยข่อยลืมข่อยไปลงเบ้าตอนเพิ่นลงเอาดอกบัวเนาะ
โดย
โอ้
ข่อยข่อยข่อยเลยคิดว่าข่อยบอกว่า
มาโบนี่ก็ขน้อยเอาไว้เฮ้อนี่เด้
โดย
ไว้ตู้ซิดแล้วก็กับตู้เด่น
โอ้
แต่ว่าเพิ่นก็ตื่นเต้นนั่นแหละพี่น้อง
เนาะ โดย
ข่อยไปลงบอกว่าอัน
<laughs>
ค่อยเลยคิดว่าค่อยบอกว่าค่อยสิมาหาซื่อๆ
โดย
ค่อยบอกค่อยบอกว่าเขาเอาเขามาให้น้ำเนาะ
โดย
เอ้ยน้องบัตรหนาก่อนพี่น้อง
อ่า <laughs>
คิดว่าสิ
ขน้อยก็ดีใจท่าก็ดีใจ
คิดว่าสิได้มาตัวป้าบุญ
สาธุขอบคุณขอบคุณเพิ่น
อ่า ว่าสิมาแต่เว้นแต่มันคาฝนตกเนาะฝนตกแฮงเนี่ยแม่ป้าบุญเลย
ฝนตกป้าบุญเลย อันเอาเงินไปให้ อันน่ะน้องก้อยอยู่บ้านดงพุง
โดย
จักบ่รับบ้านดงพุง
จังว่าได้ยินแต่ชื่อ
แจ้งกับเบาผู้
ได้ยินแต่ชื่อ
ทางน้ำคลองผู้
โดย
ขน้อยบ่ได้ช่วย
หลังจากนั้นมาฮอดเชโน่กับฝนตกพี่น้องขับรถบ่ได้ก็ลี่อยู่ห้านก่อนห้านขายยา
อ่า
ห้านขายยาของแม่ ลี่อยู่หันกับตุเด่น หลังจากนั้นก็ พากันมานี่ พากันมาหาป้าบุญบาท
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขน้อยก็เอาโบไว้เฮ้อแล้วก็เอาให้ลูกไปค่ายได้เอาห้องไอ้กาบนั่นแหละของขน้อยยังบ่ทันได้เป็น
โอ้
เดือนสิบเอ็ดเพ่ง
โดย
โดย
คุณแล้วจึงได้กินนำ ดอกโบนี่ก็ได้
<laughs>
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ปลูก
เนาะ
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง
อ่าโต
ขน้อยเอาไว้ให้เพิ่น
คนละถุงบ่
คนละทงอันนี้ก็ห้องตู้เด่นทำกัน อันนี้
เท่าไรอันนี้
เนี่ย ไม่ว่าเทเลอและเอาไว้ให้เพิ่นน้ำจิตน้ำใจนี่แหละ ไม่ว่า
คำชื่อนี่เท่าไรตัวเด่นอันหนึ่งเท่าไรอันห้าพันบ่รวมอะไร
อ่า มีแต่เมียเด้อเคยซื้อกินแต่ว่าข้อยบ่เคย
ห้าพันบ่คันขายอันหนึ่ง
เอาก้อยขน้อยบ่ว่าว่าอันนั้นนะ
บ่ฮอดได้ห้าเดะ
ฮะ
บ่แม่นสิบพู้นบ่จักก้านหนึ่งนี่บ่แม่นบ่ป้าบุญบ่
ก้านอันนี้มันนี่ได
แม่นๆมัดหนึ่งนี่
ก้านตัวนี้นะ
ฮอดบ่สิบพัน
มัดมัดหนึ่งเพิ่นขายเพิ่นให้ขายสิบพันให้เขาน้อยบ่ได้ขายแหละ
มัดอันนี้นะบ่เบิ่งเด้อมันมีจั
โอ้
เขาน้อยก็มีน้ำใจเด้
งมัดเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้
นั่นเด้มีห้องตู้เด่น
โอ
เขาน้อยก็เอาไว้
้เนาะโดยโดยโดย
เพิ่นนางกลับไปขายแน่
เฮาได้คนละห้ามัด
โดย
ได้คนละห้ามัดเมื่อตอนเมียพี่น้องเลยเนาะ
โดย เนาะ
คำว่าเราขายกะ
ได้ มัด
อันนั้นมัดมัด
มัดละสิบ
มัด แสนหนึ่งได้นี่คำขายกะ
แม่น แม่น
คันว่าเขาเอา
น้ำ น้ำใจแล้วบ่มีหยัง
คันว่าเขาเอาลาล่านี่กะกำไรได้นี่กำไรเพิ่นได้นี่
โดย โดย
พี่น้องเลยเนาะ
อ่า
เอาไปว่าข่อยสิซื้อซอย เนาะพี่น้องซื้อซอยป้าบุญมื้อนี่เบิ่งพอดีแสนหนึ่งเนาะ
โอ้ย
อ่า
อ่า
น้ำใจเพิ่นยัง
พอดีแสนหนึ่ง
อ่า
ซื้ออยู่เพิ่นเอามาให้กินให้กระเป๊ก
อ่าเฮาก็มีน้ำใจเฮาก็ได้เนาะ
ส
โดย
อ่า
าธุขอบคุณ
อ่า ซื้อซอยป้าบุญอ่าให้ป้าบุญได้ขายหลายๆได้กำไรหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าทั้งเงินทั้งเข่ามื้อนี้อ่าซื้ออ่าให้ป้าบุญ
สาธุขอบคุณขอบคุณเด้อตู้สิ
โดย
โดยโอ้โดยเนาะ
ตู้เด่นเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อหมดกูผู้กูคนคือกัน
อ่า
โดย
สาธุ
สาธุอ่า
อ่า
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
ได้หมกบัวคนละทงเฮาบ้าน อืม อืม เข่าพร้อม พี่น้องเอ้ยเนาะ มันยังมันอันนี้นะคือว่าเขาแกะกินเด้อยู่ไทยก็มีหรอวะเนาะตัวเด่น
มีมีมีตัวสิบมี
แกะกิน แกะกินในมัน
แม่น
คันอยากให้แซ่บให้มันน่ะ พอเห็นเขาทิบจี้บ่
ถ้ามันแก่ แก่แล้วก็ต้ม
จี้บ่
ต้มแล้วมา
อ๋อ
จี้ก็ได้บ่คือว่าเห็น
นึ่ง นึ่งแล้วมาหมกหมกใส่ไผ่
มกใส่ไผ่น่ะก็มันแน่นี่นะ
มันบ่
แม่น พอเห็นแม่ค่อยกินมกใส่ไผ่น่ะ
อืม
มันสิแซ่บคนละแบบ
แล้วก็มันแก่ก็มันเป็นยาได้พุ่นน่ะ
โอ
อันนั้นละขน้อยว่าว่าถ้าผังเบิ่งในเดือนสิบเอ็ดเพ่งพุ่นของขน้อยกำลังเป็นดอกอ้อเบิ่งบ่เซอกำลังเป็นดอก
้ อื
โดยโดย
มโดย
ขน้อยก็ปลูกไว้ได้เพราะว่าทุกข์ยากขาดเคินแห้งแต่ก่อนนั่นนะ ขน้อยก็เอาโบเพิ่นนี่ไปขาย
โดยโดย
เพราะว่าย่าปู่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้โพของขน้อยเด้
อืม
โดย
เพิ่นเฮ็ดปะไว้แต่โพขน้อยก็ยังน้อยพุ่น แบบว่าอยู่น้ำปูนั่นปูลุงปูป้าหาเพิ่นบ่รักบ่โลภเด้
อืม
เพิ่นเอาไว้เฮ้อเลย
โดย อื
บ่เคยว่าสิโลภหลานมันหลานได้เมก็ให้หลานมาอยู่แบบนั้นน่ะอนุรักษ์ของเพิ่นแหละอันนี้
ม เนาะ โดย ปลูกไว้เนาะ
ย่อเข่าเองได้อยู่บ่นี่
โอ้ยบ่ได้แล้ว
เอามือไว้เพื่อน
บ่ได้แล้ว
อันให้ได้ปะไว้อยู่นี่บ่สัน
นี่ ให้ลูกตัก
ท่านได้เอาเมื่อได้จะเอาเนาะ
ให้ลูกตักทีละน้อย
เอามาให้ฮอดเฮือน
โดย
บกขอบใจ
นะบัด
อ่า
ขอบคุณเลยสาธุเพิ่นอยู่ดีมี
เอาเข่าเองบ่ได้บาทนี่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันน่ะตู้เด่นนั่น ย่อไข่ก็ได้เด้อเออแม่นย่อให้
สุเด่นสิจัดการให้เองอืม
แล้วเลย
บ่ยันว่าป้าบุญเอาเข่าบ่ได้ก็เขาจะได้แบ่งเอาคืนแหละซ้ำเอาเข่าได้
บ่ต้องตัก
เนาะ
<laughs> โดย
ซ้ำเอาเข่าได้อย่างนี้พี่น้องเนาะ
อ่า อืม
แบ่งออกจากครึ่งหนึงบาทซะเนาะอ่าเอาไปนั่นแหละเอ้ย
โดย
อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขน้อยก็ดีใจสาธุบุญคุณเพิ่นเลย
บัดนี้ อ่าโดยโดยบัดนี้ยังสิไปเหนืออยู่บ่
เนี่ย
ฮะ
กันไปก็พยายามพี่น้องก็พยายามธรรมดาหาเฮิงพุ่นละโดย
ไปยามธรรมดาเนาะ
โดย
บ่ได้ว่าแล้วเยอะกะขอเพิ่นเอาเฮอซำนี้ยังอย่าขอกับพะโลพะงานพิลึกแล้ว
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะป้าบุญนี่จักควมอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคนแบบว่าบ่โลภพี่น้องเอ้ย
โดย
อันนี้กล้าเว้าต่อหน้าเนาะว่าบ่ได้ย่องพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
อ่า ขนาดว่าน้องแดงเอาเงินให้ป้าบุญนั่น สองพัน ป้าบุญก็ยังแบ่งให้น้องเด้ แบ่งให้น้องพันหนึ่งแล้วแต่น้องจะแบ่งกันต่อ
โดย
ป้าบุญบ่ได้เอาผู้เดียวอีกพี่น้องเอ้ยเนาะนี่คือจิตใจของป้าบุญ
โดย อืม
จังมีผู้ใหญ่ใจบุญต่ออีก ช่วยเหลือป้าบุญพี่น้องแล้วก็ให้เฮานี่มาเป็นสะพานบุญอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
มีแต่บุญกับบุญพี่น้องเอ้ย
สาธุ
อ่า
โดยสาธุเนาะ
สมพรปากเด้อแน่เลยก็
โดย
โดย
มีแต่ให้ได้บุญนำกันอ่า
ขอเพิ่น
เนาะ มีแต่ว่าไปเยี่ยมยามธรรมดาเอาเนาะป้าบุญเนาะ
โดย
เยี่ยมจนได้เบิด เข้ากะตุชิตเอามาให้แล้ว
พยังคอต่ออีก
โดย
บัดตุชิตมาถ่ายป้าบุญไปเหนือแล้วไปยังไปขอเข้าบัด
โอ้ยไปสิก้า นังอายตายแหละ
บ่ได้เด้อันนี้ก็ถือว่า อ่าป้าบุญเนาะจิตใจของป้าบุญพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ว่าสิมาบอกข่าวป้าบุญ ว่าสงสัยป้าบุญบ่ได้ไปดอกเนาะ
โดย
บ้านดอนยางตั้งแต่ตั้งแต่ไปซอยน้องแดงก็บ่ได้ไปเลยแม่นบ่
บ่
เพราะว่า ไปเยี่ยมยายจรเมื่อวานนี่
อืม
ไปเยี่ยมยายจรเฮือนสิแล้วแล้วเฮือนเพิ่น
โดยโดย
โดยก็สาธุขน้อยก็ดีใจนะ
โดยสิแล้วทาสีทาหยังเบิดใกล้แล้วละใกล้แล้วยังเหลือประมาณ
โดย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละเฮือน แล้วก็
อืม
ลองไปว่าลองมึงว่ายายจอนเราสิมีข้าวหลายอยู่บ่ยังแต่พ่อแม่เรามีข้าวหลาย
โดย
สิลองไปอันมีข้าวอยู่บ่อันผากสิผากให้ป้าบุญอยู่บ่มีอยู่ยายจอนกับเบิดคือกันชื่อกินคือกันเท่าที่กัน
<laughs> อา
เบิดคือกัน
หมดหมดหลายคน
โดย
แต่น้ำบ้านก็หมด
มีแต่ผู้เบิดยามนี่
เนาะ
ยามนี้นะ
ยายจอนว่ามีอยู่บ่ข้าวไปให้ป้าเจ้าโอ้ยขออันชื่อกินคือกันเราก็ว่า
โดย
มีแต่เราฝากมาบอกว่าคิดฮอดคือคิดฮอดเด้อเราอะ
โดย
คิดฮอดอันป้าป้าบุญเด้อผากให้ตุชิดผากมาบอกว่าเพิ่นนี่คิดฮอดป้าเพิ่นคิดฮอดคือเก่าหักแพงคือเก่าเพิ่นว่า
โดย โดย
มีแต่มือขึ้นเฮือนแหละเพิ่นอยากให้ข่อยนี่ มาเอาป้าบุญเนี่ยไปขึ้นเฮือนเพิ่น
ไปนำเนาะโดย
โดยขะน้อยก็กินฮอดน้องอยู่คือเก่าก็บ่ได้ว่าคิดเกลียดแค้นแนวใดดอก
อ่า
ขะน้อยก็ดีใจนำเพิ่นเพิ่นได้เหินได้ศาลก็สาธุขอให้บุญค้ำบุญสู่ว่าซั่นซะ
โดย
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 พี่น้องเนาะ
กินฮอดน้องอยู่แต่ว่าไปก็ไปยาก
โดย เนาะ ยากหั้นแหล้ว
หนึ่งขี้ตมเนาะอันสองเพิ่นบ่มีรถได้รถเพิ่นรถห้างของนางดำมันเด้ ก็รถห้างอันนั้นก็สาธุบุญคุณเพิ่นที่เพิ่นซอยหั้นเด้เจ็บเป็นหมาตอนนั้นนะ
เพิ่นบ่ซื้อให้รถนะเลย
แบบว่ามันเลอปึนโปแล้วก็พระอาจารย์เพิ่นก็เฮ้อแด่แล้วก็ไปเซอเซ่รถนั่นซื้อรถแล้วก็สังกะสีอันนี้นี่
ซื้อมือสองบ่หรือซื้อมือหนึ่งรถ
เฮาก็โอ้ยจักมือสองมือสามแหละ
ซื้อต่อครับบ่
แบบว่าซื้อต่อเหินเพิ่นน่ะนะ
อื
อ๋อ
ม
ก็พอขี่ไปอยู่ได้
ก็ใช้ได้เนาะบ่เป็นหยัง
โดย
โดยก็ใช้ได้อยู่ เพิ่นซื้อน่ะก็สามล้าน
โดย
เงินหยังเท่านั้นพระพระอาจารย์เพิ่นเฮ้ออีกขน้อยก็ซื้อสังกะสีต่อเซินเนื้อเหล้านี่พอได้ว่า ห่ม
โดย
ในเหินรถไถนั่นนะแบบว่าบ่มีบ่อนอยู่หั้นเด้
โดย
บัด อ่ะเนาะพี่น้องแล้วก็บัดนี้นี่ มีแต่ เฮาก็สิถามเทวดาว่ามื้อใดสิได้หยุดตกฝนบาดเนาะ
<laughs>
ถ้าเป็นมื้อของป้าบุญบาดนี่พี่น้อง
โดย
เพราะว่า ฝนเช้ามื้อใดแหละแม่น เพื่อนป้าบุญนี่สิเริ่มเลยนั่นทางเว้าแม่นบ่ป้าบุญ
โดย
โดย
ก็สิต่อไปกับป้าบุญเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
อืม
ต่อไปกับป้าบุญ เนาะส่วนคนที่เคยเว้าให้ข่อยข่อยก็บ่แคร์ดอกพี่น้องเพราะว่า
โดย โดย
ข่อย ข่อยบ่สนดอกเนาะเพราะว่าข่อยมีความสุขในการได้ซอยป้าบุญ และก็บ่แม่นป้าบุญเป็นคนเว้าพอแค่นั้นจบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า นอกจากมาเว้าใส่ตอหน้านี่ห่วยก็สิถามได้ว่าเป็นหยังเนาะ <laughs> ถามแบบนี้ซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมแต่ก็มีมีแต่ว่า ป้าบุญก็ได้แหละเจ้านายป้าบุญก็ได้ยายจรนี่ก็ได้
สา
โดย
แต่ว่าเสียดาย เสียดายน้ำน้องแดงเนาะว่าอะไรก็คิดมาแล้วก็อีตนน้องแดงแห้งได้เฮา คิดมาแล้วอีตนเพิ่น
เว้า คันว่าเบิ่งง่ายๆในตอนนั้นนี่น้องแดงนี่มี มีโอกาสได้กว่าหมู่เนาะ
น้องแดงนะมีโอกาสนี่ได้ไล่ก่อนหมู่เลยได้ก่อนได้จอนเลยได้ก่อนหมู่แล้วก่อนหมู่
โดย แม่น เอ้า
บาทนี่นะเป็นคนน้องแดงที่เป็นคนนี่บ่ได้อย่างเลยบาทนี้พี่น้องเลยเสียโอกาสทุกอย่างเลยพี่น้องเว้าเว้าพื้นมานะอีต้นอีต้น
โดย เนาะ แม่น
คอยเว้าอยู่ว่าต่อไปน้องแดงสิกลายเป็นคนบ่มีเฮือน
โดย
มีแต่มูลซื่อๆมีแต่มูลแล้วบ่มีเฮือน
มีแต่บิขายนะมีแต่
เฮือนกับก็มีท่อเฮือนอันเฮือนเก่าพ่อเฮ็ดนั่นแหละ
เออ
น่าสิได้เนาะ
โดย
ตอนนั้นเนาะน่าสิได้น่าสิแล้วน้อยเดียวเหลือน้อยเดียวหนึ่งน้อยเดียวโอ้ยน้อยเดียวน้อยก็น้อยอลีอลออืม
โดย อืม
จักสิเฮ็ดแนวใดขะน้อยก็คือนำหลานอยู่หักแต่ว่า คือเว้านั่นแหละเนาะหลายพี่หลายน้องขะน้อยก็บ่ได้ติสินนินทาทางพุ่นทางพี่
โดย โดย
อิงตามใจหลานสิเลิกบ่อนอยู่แต่หลานเลิกบ่อนอยู่ได้สำนั้นแล้วก็ขะน้อยก็ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ก็ขะน้อยก็บ่ว่าแนวใดดอก
อายุเราเลือกบัดนี้มีเราให้เรามีสิทธิ์เลือกเดี๋ยวเราก็เลือกไปอยู่พุ่น
โดย โดย
ก็ตามใจเราหั่นแหละ
ตาม ตามใจหลาน
เพราะว่าอยู่นี่ก็เป็นภัยภัยก็อยู่บ่ได้นะเปรียบเทียบแต่ที่ผ่านมาก็มันมันมีเรื่องหลายอันหลายแนวหั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ก็จบแล้วละบัดนี้
อืม
แต่ว่าพื้นมาว่า
บ่ลิ้นสิซื้อก็แม่น
คนที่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 มีโอกาสได้เฮือนก่อนหมู่น่ะแม่นน้องแดง
โดย
ที่ว่าผู้ใหญ่อีต้นแห้งช่วงที่พอแล้วเสียหันอ่าแล้วก็มีป้าบุญแล้วก็มียายจรบัดนี้ยายจรกับป้าบุญสิได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ป้าบุญนี่เหลือแต่ฝนซื่อๆได้พี่น้องจักวัดเบิดเดือนนี่ไปจักเนาะทำแดดจะออกมาจากทิศหนึ่งนี่ก็ได้แหละเนาะป้าบุญเนาะ
เออเดี๋ยวนี้ก็เพิ่นเอาอันแม่นยังเป็นเจ้เป็นอันนั่นนั่นเด้เพิ่นเคนบอกกันแล้วตู้แซนมาเอาเช้านี่นะ
เอา
อืมบ่แสนมาเช้านี้
บ่แสนมาเอาเช้านี้ เพิ่นได้ถ่ายคลิปอยู่บ่
ก็ถ่ายแหละก็สิอ้ออยู่แล้วในคลิป
อืม ได้ลมกับป้าบุญอยู่บ่
โดย
ลมกับนางดำแด่กับป้านี่
เออ เพิ่นเว้ามื้อใดบัดนี้
เนี่ยอิงตามคนเสาจักสิแม่นมื้อ
ฝนเช้าเพิ่นก็ว่า อืม
โดยโอ้เนาะ
ใดเลย
พี่น้องเนาะ
มันพ้นแบบนี้รถหลางหมาก็สิมาบ่ได้
เอ้า โดย
คันถ้าพ้นเสานั่นมื้อหนึ่งหรือสองมื้อก็พัดเฮามาพัดดินนี่แหละนี่จักมันสิเพาะทำใดนี่เฮาไปนี่ก็ดินล่มแล้วก็สิไปเฮ็ดแนวใด
เนาะ แม่นแล้ว โดย
แน่นะบัดนี้แหละบ่โทษไผเด้อพี่น้องเด้อบ่โทษป้าบุญบ่โทษบ่ได้อย่าไปโทษผู้ใดเด้
แม่น โดย
อย่าไปโทษอาจารย์อย่าไปโทษบ่าวแสนอย่าไปโทษตุชิตอย่าไปโทษผู้ใดผลยังบ่เศร้าพี่น้องเนาะ
โดย แม่น
อืมฝนยังบ่เศร้าเข้าใจกัน แบบนั้นโลดพี่น้องเลยอ่ามีแต่อยู่ประคองกันไว้ก่อนเนาะป้าบุญเอา
ขน้อยคิดว่าอ้าวมื้อใดก็ท่วมบ่เซแรงบ่เซดอกเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้อยู่เด้
โดย
หันรอท่าแต่ว่ามันแดด
เอาเบิ้ง
เนาะ
สิตกเบิดปีนี่สิตกฮอดเดือนสามเดือนสี่บ่เอา
<laughs> โดย
เอาค่อยก็สิมาจนฮอดเดือนสามเดือนสี่คันสิตกฮอดพุ่นเดลีรอก็ได้เนาะเทวดาปีนี้คักเทวดา
เนาะ อ่า โดย แต่ว่า แต่ว่ารู้ ข้อยซาๆที่รู้มานี่ตั้งแต่ล่าสุดข้อยมาหาป้าบุญนี่โดนแน่ตุสิทธิ์เด้ เพราะว่าฝนตกข้อยไปบ่ได้
ตกอะไรรอ
แม่น ตกคักตกแน่เนาะป้าบุญเนาะ
มืด ตั้งแต่มือนี่ก็ยังตกอีกอยู่พี่น้อง
โดย
ทางมาก็ยากนี่
โดย
ตู้แซนมาเอาเจ้มื้อเช้านี่ก็เพิ่นก็โอ้ยเพิ่นก็ย่านอันดินอันแบบอันนี้เด้ของ
เพิ่นเพิ่นตื่นมื้อนั้นเด้
รถเพิ่นเซลงตื่นมื้อนั้นก็
เอ่
รถเป็นคาวาน
มื้อหนึ่งเขาก็ได้
อเราเป็นคานเนาะแม่น
ชื่นนี่เด้ พี่น้องรถเป็นคาวานชื่นนี่
อ้าย
มันหลายเธอแล้วได้รถไหลอยู่นั่นลงบนกำแพงนั่นนี่นะ
กี้นี่นะบ่อยู่หันนะบ่
อา
มันหลายคนแล้วสองคนแล้วเด้
โอ
จนได้เฮ็ดกำแพงใหม่ให้เพิ่นได้
้
ของว่ามันเป็นโนนๆนะฮะแล้วมันลงมาหั่นแล้ว
อืม
ไหลลงเลยหั่นเด้
โดย
มันมอนหั่นแบบว่ามันขี้ตุ่มแม่นหยังแหละ
เนาะ กับอันกับลืมบอกเด็กก่อนที่จบคลิปเมื่อกี้นี่มาเมื่อกี้นี่รถ อ่าพระอาจารย์ว่าจากมาน้ำพี่น้องพระอาจารย์ที่เพิ่นมาจากอเมริการถ
โดย <laughs> อา
บ่แม่นว่าลืมบอกเพิ่นดอกคิดว่าเพิ่นยังไป ไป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 เทศบ่
ไปน่ะ
ไปพระลานนะเพิ่นเพิ่นไปแบบว่ามี
ไปพะลาน ไปเวียกบ่
ออกตนญาติโยมอัน
โดย
อ่าอ่าเชิญเพิ่นไปไปเทศไปอย่างนะนิมนต์
นิมนต์เพิ่นไปหั้นแหละอ่าโดย
นิมนต์นิมนต์พี่น้องพี่น้องขอโทษเนาะ
นะ นิมนต์เพิ่นไป อ่าเวียกไปงานนี่แหละเนาะโดย
แม่น คิดว่าเพิ่นยังบ่มาโดดพระอาจารย์โทรหาพระอาจารย์กินนี่รถเห็นเพิ่นส่งความมารถ บอกเพิ่นว่าสิเอาข้าวมาให้ป้าบุญรถ โอ้ยคือบ่ชวนแน่นะว่าพระอาจารย์ก็
โดย
สา
อยากมาเยี่ยมอ
<laughs>
ธุ
ยู่
โดยเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมโดย
เด้ออยู่ดีมีสุขเด้อ
เพิ่นก็อยากมาเยี่ยมแล้วเพิ่นก็เป็นห่วงผู้โซ่เพิ่นก็อยากเอายาไปให้แต่ว่า
โดย
ออกตัวญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลาย
โดย
เพิ่นก็อ่า นิมนต์เพิ่นไปหันมานี่มาหันมานี่หลายหลายอย่าง
โดย
มือใช้บาทนะแห่งหลายบอนเลย
เนาะ
บางทีนี่นะ
โดย
ตอน
ขึ้นไปได้บ่
ตอนเช้า ไปเทศบอนหนึ่ง <laughs> มาตอนแรงอีกอีกอยู่บอนหนึ่ง
อะฮะ โดย
เออแต่ว่าเป็นบุญป้าบุญเนาะเพิ่นกะ
เป็น
เมตตาเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมป้าบุญพี่น้องเลยเนาะบางทีมื้ออื่นสิพาเพิ่นมา
โดย โดย
โดย
เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ขะน้อยบ่ว่าหยังดอกสาธุทางใดก็ได้
อืม
โดย
โดย
บ่ติบ่ทานนะคะแนนว่าเพิ่นมามาคู่มื้อแฮงเขาน้อยดีใจ
โดย
<laughs>
ว่าซั่นว่าซะ
โดย
บ่ได้แม่นว่าโอ้ยบ่ให้มาได้ในนั้นในนี่ได้ตู้สิเอ้ยตู้เด่นเลยไผๆมา
โดย
โดย
ก็ตาม
โดย
พระอาจารย์หรือว่าคนละหัดหรือว่านำบ้องบ้านเมืองนี่คือกันขะน้อยบ่ว่าหยังได
โดย
โดย
คันเพิ่นมาแว่นะสาธุบุญขะน้อยหลาย
โดย
โดยอา
เว้าอีหลีได้
โดยโดยพี่น้องเนาะ
อะฮะ
อันนี้นั่นบ่แม่นสิติสินินทาอันนั้นอันนี้บ่
อ่
แต่ได้ได้มา
อา
ะพี่น้องเอ้ยเนาะอิ่มบุญ
เนาะ โดย
พี่น้องอิ่มอิ่มอิ่มแทนป้าบุญอีกมื้อนี้
อา
เอออิ่มอิ่มหลายมื้อพี่น้องดีใจ
ดีใจนำเนาะ ดีใจนำป้าบุญนำโดย
สา ธุ
อ่ะให้ป้าบุญ
ลายมือ
ป้าบุญฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ต่างประเทศแล้วก็ฝากถึงหลายๆคนที่ฮัก ที่เป็นห่วงที่ว่าอ่าแพงป้าบุญแน่หลายๆคนที่เบิ่งป้าบุญฝากเลยว่าเลยว่าอย่างก็ว่าเลย
สาธุเด้อผู้ข้าขอฝากความเว้านี่เด้อข้าน้อยขอขอบมกขอบใจและขอบคุณนำเพิ่นผู้ใหญ่ที่คิดอีดูเมตตาสงสารชีวิตของข้าน้อย ก็หลายๆอาจหลายๆองค์หรือว่าหลายพระอาจารย์หลายคนนะฮะธรรมดาหรือว่าเพิ่นผู้อยู่ภายในและต่างประเทศเนาะเพิ่นสิคิดสงสารเมตตาปราณีข้าน้อยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแหง บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้เด้อขอให้สุขกายสบายใจหุ่งสิ่งดาวขาวสิ่งเดินสา
สาธุเนาะ โดย
ไปบ้านนี้เนาะ
เนาะ
ป้าบุญเอาบ่ได้มีแต่แบ่งครึ่งมื้อเฮาบาดนี้
<laughs>
ได้ป้าบุญเด้อเดี๋ยวเอาอันนี้ได้อ่ะเดี๋ยวให้
ดีมีแหงเด้อตู้เด่นตู้สิ
ตู้เด่นจัดการ
โดย
พี่น้อง อันนี้ก็เอาอันนี้เราต้องเอาอันนี้บ่ได้ อ่า
<laughs> ข้อยสิ มา
โดยโดย
โดย
โอเคพี่น้องโอเคอีกแล้ว
<laughs> ได้ ของฝากแต่ว่าตุสิทธิ์เพิ่นซื้อน้ำอีกเนาะ
โดย
หมักบัว
บางทีอ่า มาหาป้าบุญ มื้ออื่นก็สิ ซื้อแนวแนวอื่นอีกมาฝากนะ
โดย
เนาะ
โดย
อ่า
เอาเอาหลายอย่างเนาะเอาแบบเอา
แม่น
มีข้าวมีหยังนำนะกันนั่น เอออันพ่อข่อยจังหันนาข่อยข่อยยังเปียกเนาะ คนขับรถใหญ่นี่สมมันนี่บ่ต้องใส่ได้อันเสื้อกันฝนนี่
เป็นยังนะ
เอ้า <laughs> บ่
เออเอานะแม่ค่อยว่าสิบอก นี่จงให้ค่อยอันนึง
ข่อยก็ลืมข่อยก็ลืมตัว
เขาบอกว่าเจ้าเอาอยู่มื้อ
โดยข่อยลืมข่อยตั้งลืมข่อยลืมเอง
ไป
<laughs> โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ตู้เด่นก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะเป็นกำลังใจให้ตู้เด่นในพี่น้องเอ๋ย อ่าหลายมื้อหลายวันบ่ได้มาหาป้าบุญเนาะก็ยัง เป็นห่วงหรือว่าดีใจนำป้าบุญคือเก่าถึงสิเป็นจั่งใดก็เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ป้าบุญคือเก่าอันที่มาบ่ได้ก็คือนี่แหละพี่น้องเอ้ยฝนฟ้าอากาศเฮานี่แหละมันตกมันบ่หยุดบ่หย่อนจักเทื่อเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปพบไปพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีอยู่ดีมีแฮง